ใครง่ายโผล่หัวมาแล้ว บรรยากาศสมัยก่อนนั่งรถไฟง่ายโผล่หัวมาแล้ว บรรยากาศสมัยก่อนนั่งรถไฟ ไม่ได้นั่งรถไฟนานแล้วนะคะ ได้ยินเสียงมาแล้วจ้า นั่น ไม่ได้นั่งรถไฟนานแล้วนะคะ ได้ยินเสียงมาแล้วจ้า นั่น ไม่ได้นั่งรถไฟนานแล้วนะคะ ได้ยินเสียงมาแล้วจ้า นั่น ที่นี่คือสถานีรถไฟอำเภอกระสังค่ะ สมัยก่อนเราไปกรุงเทพก็จะนั่งในรถไฟนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่ได้นั่งนานแล้ว โน่นเขามีงานด้วยค่ะกลางคืน งานงิ้ว ของอำเภอกระสัง ก็คงต้องนั่งทั้งวัน <laughs> เดินทางปลอดภัยนะคะ บ๊ายบาย ไม่มีคนเลย ดู <laughs> แต่คนแน่นก็เบียดเสียดยืนรถไฟไทย ใคร ไม่มีคนเลย ใคร ไม่ได้นั่งรถไฟนานแล้วนะคะ ได้ยินเสียงมาแล้วจ้า นั่น ที่นี่คือสถานีรถไฟอำเภอกระสังค่ะ สมัยก่อนเราไปกรุงเทพก็จะนั่งในรถไฟนะคะ ไม่มีคนเลย อยากไปกรุงเทพบ้างคะ รถไฟจอดแล้ว ต้นทางอุบลราชธานี ปลายทางกรุงเทพมหานคร รถไฟไทย เดี๋ยวนี้ไม่ได้นั่งนานแล้ว โน่นเขามีงานด้วยค่ะกลางคืนงานงิ้ว ของอำเภอกระสัง ก็คงต้องนั่งทั้งวัน ใคร ง่ายโผล่หัวมาแล้ว บรรยากาศสมัยก่อนนั่งรถไฟรถไฟไทย ที่นี่คือสถานีรถไฟอำเภอกระสังค่ะ สมัยก่อนเราไปกรุงเทพก็จะนั่งในรถไฟนะคะรถไฟไทย ไม่ได้นั่งรถไฟนานแล้วนะคะ ได้ยินเสียงมาแล้วจ้า นั่น รถไฟไทย ก็คงต้องนั่งทั้งวัน รถไฟไทย
รถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศ โปรดทราบที่นี่สถานี กระสังก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน
เดี๋ยวนี้ไม่ได้นั่งนานแล้ว หน่อยเขามีงานด้วยค่ะกลางคืนงานงิ้ว ของอำเภอกระสัง ง่ายโผล่หัวมาแล้ว บรรยากาศสมัยก่อนนั่งรถไฟ ใครอยากไปกรุงเทพบ้างคะ รถไฟจอดแล้ว ต้นทางอุบลราชธานี ปลายทางกรุงเทพมหานคร เดี๋ยวนี้ไม่ได้นั่งนานแล้ว หน่อยเขามีงานด้วยค่ะกลางคืน งานงิ้ว ของอำเภอกระสัง
การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศ ไทยจะมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะคะ บ๊ายบาย ก็คงต้องนั่งทั้งวัน <laughs> ที่นี่คือสถานีรถไฟอำเภอกระสังค่ะ สมัยก่อนเราไปกรุงเทพก็จะนั่งในรถไฟนะคะ นี่คือรถไฟกำลังจะมา มาจากอุบลไปทางกรุงเทพนะคะ